วันนี้ทำอะไรเดี๋ยวPMกี่ชั่วโมงเลยพี่พระผู้ใหญ่
ตกลง7,000แต่ในสัญญาบอกมี5,000กำลังเร่งบริษัทอยู่
เนี่ย
สองคันเลยน่ะของผมคันของสอ สอยังยินคันนึงอ่ะ
อืม
ซื้อพร้อมกันไง
เหรอ แล้วตุอันนี้กี่ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้
5,500แล้ว
ตอนนี้5,500 5,500กี่ปีตัวนี้
2 ปีนิดๆ
2 ปีนิดนิดเท่าไหร่อ่ะ
2 ปียังไง2 ปีนิดๆมั้ง
นะ เหรอนิดหน่อย
กันยาซื้อกันยาบอกว่าจำไม่ได้
อ๋อ
กันยา 1กันยา2เดือนนี้อะไรจะกันยาป่ะ
เดี๋ยวนี้กันยาสิ
ที่3อ่ะ
นะ อ๋อ อุ้ย2 ปีฝ่าไม่กี่เดือนเอง5,000 ชั่วโมง5,000ฝ่า ทำงานไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
ไม่ได้หยุดไอ้คันนู้น ยังไม่ครบ4 ปีจะ8,000มั้ง
อ่าอืม
ขับเล่นได้เยอะ
ขับเล่นยังไงอ่ะ
นี่อ่ะไปเกี่ยวเล่นเนี่ยวันเป็น10 ชั่วโมง10 ชั่วโมงทุกวัน
อ่า อุ้ยอันนี้เขาไม่ได้เรียกเกียร์เล่นแล้วมั้ง
เสียไว้รอตังค์
เออ
เขาสั่งไว้หมดแล้วเนี่ย
ฮะ
สั่งไว้หมดแล้วทั้งกอง
อ๋อ
รอหนุนแห้งวิ่งเลอะก็ดาว
ครับ ผมเห็นข่าวอยู่เขาโทรไปแจ้งแต่พระเจ้าผมนั่งฟังอยู่อะดูข่าวอยู่
ไอ้คันสีส้มเหรอ
เออของค่ายไหนไม่รู้เออเห็นเขาเออชาวบ้านก็โทรไปแจ้งอยู่
สีส้มโดนไม่เงียบเลยทำน้ำวิ่ง
อืม อ่าเขาบอกว่าวิ่งถนนเลอะเทอะไปหมดเลย
ไอ้นี่แม่น้องนี่ปาดหน้าเขาพ่วงอะไรวิ่งหินเนี่ย
เออวิ่งหินวิ่งหิน เออรถวิ่งหินน่ะอืมนั่นแหละ
ไม่มีนนเลอะมันไปปาดอยู่
เนี่ยตอนนี้ผู้ใหญ่ก็อยู่นี่
เออ
อยู่
นั่นแหละเห็นชาวบ้านเขาโทรไปแจ้งอยู่นะ
มาถึงสี่แยกไฟแดง
ตอนนี้ปลาหมูโตนะผู้ใหญ่นะ
มาจากจันเขียมใช่ไหม
เฮ้ยไม่รู้ไอ้พ่อยังไหม
อืม
บอกที่มันวางท่อ
อ๋อตรงที่วางท่อ
ข้างถนนน่ะ
อืม
ทำได้ไหม วางท่อข้างถนนตรงไหนอ่ะ
ความแคทนะ ไหนมาบรรยายหน่อย
ไม่บรรยายละ
ฮะ
เจ็บคอ
เป็นไงเจ็บคออ่ะ
ไม่รู้จะบรรยายอะไรล่ะ
ไปทำอะไรมาเจ็บคออ่ะ
โมโหช่าง
ฮะ โอ้โหทำไมอ่ะผมไม่
ด่าโมโหไม่ได้โมโหคนขาย
อ่า
ก็ตกลงเรา7,000มี5,000ได้ไงเรา
อ๋อ หมายความว่า7,000 5,000เนี่ย
ตกลงเราPM 7,000 ชั่วโมง
เออ
แต่ในสัญญามี 5,000แล้วสองคันเลยไม่มีใครดูสัญญาสักคันหนึ่ง
เออ เดี๋ยว
ของสอยังยืนคันหนึ่งอยู่ที่ เยดาน่ะผมให้เขาดูสัญญาอยู่เพราะเราซื้อพร้อมกัน
เออ
ซื้อคนละวัน
อ๋อครับ
เขาเป็นคนจองให้ผมไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกรถเก๋งเนี่ย
อืม
เขาจองแล้วไม่อยากให้เสียพวก
เออ
จองแล้วเลยซื้อมา นอนอยู่บ้านเสียตังค์ได้ไงนะ
รอ นะ
เออ เนาะ
ของผู้ใหญ่หนีป่ะสอยังยืน ผู้ใหญ่ตรง อะไรนะ
ไม่ใช่พี่สงฆ์ฮะ
อ๋อ
ประสงค์
อ๋อ
ต่อยังยินทานสปอร์ตนะครับที่มีหัวลากเยอะๆลากเล็กอ่ะ
นะ อ๋อ คิดว่าสอยังยืนตรงนี้ ตรงอะไรน้องคุยอะไรตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไว้ถ่ายกันนี่
ไหน
รถลากเขาเนี่ยโคตรงามอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะมาจะถ่ายเนี่ย อันนี้ ท่านผู้ชมก็รอ
เร็วสมทบทุนมา
อะไรนะ
อยากเร็วสมทบทุนมาเดี๋ยวจะเอาตังค์ไปซื้อมา
<laughs> ครับตอนนี้ก็ PM ครับ PM ชั่วโมง 5,000 ชั่วโมงครับ2 ปี นะ
ตกลงกัน7,000
ข้อตกลงกับแคทวันไปเปิดตัวจองครับอยู่ที่ 7,000 ชั่วโมงแต่ว่ามาดูผู้สัญญาอยู่ที่ 5,000 ชั่วโมงใช่ไหม
ใครซื้อดูดีๆนะ
อืม ต่อ
นี่ขนาดซื้อมาไม่ใช่น้อยๆซื้อมาเยอะนะยังทำให้ละหลวมกันขนาดนี้
เขาไม่ได้ละรวมมั้งเขาอาจจะดูผิดก็ได้มั้ง เขาลงมาผิดก็ได้หรือเปล่า
คันแรกอะ5,000เอ๊ะเอารถเขาไปไว้ไหนเนี่ย
เอารถหาย อันนี้
ดูคัน
จากศูนย์ครับศูนย์แคทครับนะฮะ อันนี้ PM อะไรบ้างอะพี่วันนี้ตัวนี้
กองโซล่า
กองโซล่าครับ
ครับ
อืม
500
มัน500 ชั่วโมงทิ้งหรือไง เฮ้ย กี่พันนะ
500 ชั่วโมงมา PM ครั้งใช่ไหมพี่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกๆ500 ชั่วโมง
ทุก500 ชั่วโมง
ครับ
ถ้าเปรียบเป็นรถนี่กี่กิโล
ไม่รู้อีก เปรียบเป็นรถผมจะไปรู้ไหมเนี่ย ต้องถามผู้ใหญ่ดิผู้ใหญ่
ไม่รู้เป็นชั่วโมงไม่เป็น
ต้องถามพี่เขาด้วยนะ ถ้าจะหาเจอไหมเนี่ย
หาไง
ฮะ
นี่นะยืน
อ้าว
มันเข้าไม่ได้เกี่ยวแล้ว อะไรพอแล้ว ตัวนึง ยกลงเรื่องนี้หน่อยจะใส่ง่ายเนี่ย จะ ไปทาง ตัวแม่มันไม่คงจะ
ดูใส่ปุ้งกีครับ เปลี่ยนใหม่
ยังนะ เดี๋ยวมันผมน่าจะน้ำจัด จะได้ฝากให้ผมนิดเดียวเลย นักไหมคุณพ่อ โอ้หนักผมแรงเหลือ
<laughs> กี่คนเนี่ยช่างกี่คนเนี่ยครับช่างใหญ่อะครับ
ไอ้ป้าก็ลงหน่อยแหละ เออ เอง น้อยน้อยน้อย นิดนึงพอ
ใส่แกนสลัก
เอง
กลัวความลับรั่วไหล พวกคืนไปไหนมา คืนไปไหนมา
ไม่ได้ไป
เอาไม่ได้ไปอ่ะ อันนี้ถอดปุงกีปากเหี่ยวนะอนุปากเหี่ยวนะ
ยัง ไม่ตรงลงฮะ มีกี่รูอ่ะ ผมมีรูเดียวมีสองรูลืมดู น่าจะรูเดียวอ่ะฮะ
ตัวนี้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไม่
ดูหน้าจอได้กี่ชั่วโมงแล้ว
นั่น ดูแน่
อ้าวคนขับรถ ไม่ดูชั่วโมงไม่เป็นอ้าว
7,000 7,400
ฮะ
เออใช่ 7,400
7,400แหละ
โอ้7,400แล้ว4 ปี 7,400โอ้โห เยอะนะเนี่ยทำงาน ไม่ได้หยุดเลยนะ รับคนอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ลูกพี่เขา
อ่า เดี๋ยวจะมาสมัครด้วย ตกงานแล้วตอนนี้ตกงานหางานทำอยู่ พุกรับอ่ะ รับคนงานเลยอ่ะ
เอาลูกพี่
เดี๋ยวผมต่อแล้วปิดงัดใช่ไหม
ตอนนี้ก็
เฮ้ยมา
7,000 ชั่วโมงครับ 7,000 ชั่วโมง4 ปีครับ4 ปี
มันมานี้เนี่ย
บวกหน่อยๆครับ
อย่างนี้ฮะ
อันนี้ก็จบแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวข้ามไปอีกตัวครับ
งัดตรงนี้
ตัว320 GC ครับ ตรงนู้นเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ไม่รู้เขาเลยครับ
เหรออ๋อ